สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อคนที่คุณคิดถึงตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง คนที่คุณคิดถึงนะคะ ใครก็ได้นะคะ ที่คุณคิดถึงอยู่ในตอนนี้ มาเช็คพลังงานกันว่าตอนนี้ชีวิตของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ภาพรวมชีวิตของเขาในตอนนี้ช่วงนี้นะ พลังงานของเขาเนี่ยค่อนข้างจะอารมณ์ดีนะคะ อาจจะมีการเดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อน หรือว่าเป็นการเดินทางไปทำงาน เหมือน ชีพจรลงเท้า มีการเดินทางไปนู่นไปนี่ แล้วก็อาจจะมีแบบว่าได้ทำอะไรใหม่ๆ ทำอะไรที่ตื่นเต้น ท้าทาย คือจับพลังงานของเขาอะเรารู้สึกถึงความสนุก ความมี passion ความอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนได้ทำในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบ หรือได้ลองทำอะไรใหม่ๆที่เขาสนใจที่เขารู้สึกแบบเฮ้ยมันตื่นเต้นท้าทายดีอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนเขาอาจจะได้แบบไปเที่ยวในที่ใหม่ๆที่ไม่เคยไปแล้วแบบเอ้ยไปแล้วชอบไปแล้วถูกใจอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นพลังงานแบบ ชิลๆสบายๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ช่วงนี้ บางคนอาจจะเพิ่งเริ่มงานใหม่ก็มีเหมือนกันนะคะ มีโอกาสแบบได้เปลี่ยนงานได้ย้ายที่ทำงานได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำแล้วอยู่ในช่วงปรับตัว แต่เขาก็ดูสนุกดี เขาก็ดูแบบไม่ได้เครียด ไม่ได้กังวล หรือแบบไม่ได้มีความทุกข์ใจอะไรอ่ะ อาจจะรู้สึกชอบ รู้สึกตื่นเต้นกับงานนี้ด้วยซ้ำ ประมาณนี้นะคะ อารมณ์ คร่าวๆในช่วงนี้ ชีวิตของเขาภาพรวม ส่วนใหญ่จะเป็น เรื่องงานนะคะ ภาพรวมของเขาในช่วงนี้จะเน้นหนักไปที่เหมือนโฟกัสไปที่เรื่องงานอะงานเยอะงานยุ่ง อาจจะมีเรื่องของแบบการต้องตัดสินใจในเรื่องของงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ซึ่งเหมือนกับว่า อะไรหลายๆอย่างมันเป็นจังหวะชีวิต อย่างที่บอกไปอ่ะ บางคนมีโอกาสเหมือนได้รับโอกาสใหม่ๆ อาจจะต้องตัดสินใจว่า จะรับโอกาสนี้ไหมอย่างเงี้ย เช่น งานใหม่ มีโอกาสใหม่เข้ามานำเสนอ แต่ที่เก่าก็เหมือนเป็น safe zone ของตัวเอง จะตัดสินใจเปลี่ยนงานดีไหมนะ แต่ที่ใหม่ก็ดีนะ ได้เงินดี ดูแบบ น่าสนใจดี แต่ที่เก่าก็ค่อนข้างมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบว่า มีทางเลือกอ่ะ มีสิ่งที่ต้องเลือกนะคะ หรือว่างานเยอะแบบงานเข้า โดยเฉพาะคนที่ทำงานแบบพวกฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะทำงานมากกว่าหนึ่งอาชีพ ทำหลายอย่าง ทำหลายสิ่ง มันจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆในช่วงนี้ แล้วเขาอาจจะต้องแบบต้องคิดต้องตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำมันจะทันไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แต่เขาดู happy นะ คือเขาไม่ได้ดูแบบเหนื่อยล้าท้อแบบไม่ไหวอะไรเงี้ย เขาดู happy กับการที่ งานเข้าอ่ะ ดูแบบมีอะไรทำ ดูแบบสนุกตื่นเต้นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วในเรื่องของหัวใจล่ะ ตอนนี้ หัวใจของเขาเป็นยังไง สถานะ The Sun Four of Wands Queen of Wands เป็นไปได้สองกรณีเดี๋ยวนะ คือกรณีแรกที่รู้สึกเลยก็คือเหมือนแบบเขากำลังคบใครอยู่ กำลังแบบคบหาดูใจแบบคบจริงจังอะค่ะ แบบเป็นแฟนแล้วอะ แล้วก็ happy มากๆด้วย มีความสุขมากๆ กับสองคือ อาจจะ enjoy กับชีวิตในช่วงนี้แบบ enjoy กับงาน ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรัก แต่ว่ามีเสน่ห์มาก โสดแบบมีเสน่ห์แบบคนลุม มีคนเข้าหา มีคนสนใจ มีคนอยากเข้ามาจีบ เข้ามาทำความรู้จัก เยอะแยะเลย แรงดึงดูดสูงมากๆในช่วงนี้ เป็นไปได้สองกรณี คือถ้าโสดเนี่ย โอ้โห เสน่ห์แรงมาก แต่ถ้าไม่โสดก็คือช่วงนี้กำลังแบบ in love กำลัง happy มีความสุขกับคนที่คบอยู่ในตอนนี้มากๆ กับคุณล่ะ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณ Six of Swords Three of Swords Justice แสดงว่าเป็นเรื่องราว คนที่คุณนึกถึงอยู่ในที่นี้ แสดงว่าคน ถ้าสมมุติกรณีที่เขากำลัง in love อยู่อะ แสดงว่าไม่ใช่คุณ คุณกำลังถามถึงแฟนเก่า คนคุยเก่า ความสัมพันธ์เก่าๆของคุณ เพราะว่ากับคุณเนี่ยมันเหมือนแบบ มันจบแล้วอะ มันอาจจะ ความสัมพันธ์ ไปต่อไม่ได้ หรืออะไรเงี้ย คือตัดสินแล้ว คิดแล้วไตร่ตรองแล้ว คือ มันไม่ work มันไม่ใช่ ประมาณนี้ ความรู้สึกที่เขามีกับคุณ มันเหมือนเป็นเรื่อง ไพ่มันขึ้นมาในเชิงที่เหมือนกับ มันไม่ค่อยเป็นความทรงจำที่ดีสักเท่าไหร่อะค่ะ อันนี้พูดตรงๆอะนะ คือไม่แน่ใจว่าคุณไปทำให้เขาเสียใจหรือเขาทำให้คุณเสียใจ แต่มันมีเรื่องของความเจ็บปวด ความผิดหวัง ความเสียใจ ถ้าเวลานึกถึงคุณ ความรู้สึกที่มีเนี่ย ไพ่นี้มันขึ้นมา ไพ่ของความรู้สึก ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มันขึ้นมา แต่มันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วอะ มันเหมือนแบบผ่านไปแล้ว เขายังคิดถึงคุณอยู่ไหม High Priestess Eight of Pentacles Chariot ลึกๆยังมีนะ ลึกๆยังมีนึกถึงบ้างนะคะ มีคิดถึงอยู่บ้าง อาจจะไม่ได้แบบคิดถึงมาก ไม่ได้คิดถึงตลอดเวลา แต่โอเคแหละ มีนึกถึงบ้าง อาจจะเช่น เจอเหตุการณ์หรือสถานที่อะไรที่แบบคุ้นเคยอะไรอย่างเงี้ย ที่ทำให้นึกถึงเกี่ยวกับคุณอย่างเงี้ย ก็เป็นได้ หรือบางทีเวลาอยู่คนเดียวเงียบๆ ดึกๆ ค่ำๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีแบบนึกถึงบ้าง เขา กับคุณเนี่ย แนวโน้มมันจะยังไง มันจะยังเป็นไปได้ไหมอะ โอเค มันยากที่จะเป็นไปได้คือ ถ้ามันจบแล้วก็คือจบเลยอะค่ะ จบแล้วก็คือจบเลยคือแต่ต้องบอกงี้นะว่า เขาเองเนี่ย ก็มีความรู้สึกกับคุณค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ถ้าตอนที่เขาเลิกกับคุณหรือตอนที่เขา หันหลังจากคุณไปอะตอนนั้นน่ะเขาเองก็ทำใจยากทำใจลำบากเหมือนกัน อาจจะไม่มีการ return ไม่ได้กลับมาหาแต่ว่า ถามว่าเขาจะลืมคุณไปเลยไหมไม่หรอกเขาไม่ลืมหรอกเขายังมีความรู้สึกเป็นห่วง เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้กลับมาหาคุณไม่ได้กลับมาคบกับคุณก็อย่างที่บอกอะว่า มีความเป็นไปได้ว่าตอนนี้เหมือนเขามีแฟนใหม่หรือกำลังคบหากับใครไปแล้วแล้วก็ เหมือนลงตัวนะคะความสัมพันธ์ค่อนข้างลงตัวแล้วก็ happy มากมันก็อาจจะเป็นไปได้ยากที่เขาจะ return กลับมาแล้ว แต่ว่า คุณก็อาจจะยังอยู่ในใจเขานั่นแหละนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะเป็น คนที่เคยรักคนที่ยังนึกถึงบ้างยังมีความเป็นห่วงแต่ ยากที่จะเปิดใจยากที่จะ open up อะยากที่จะกลับมาหากันและกันได้อีก ประมาณนี้นะคะ อ่ะแล้วถ้า ไม่มีโอกาสได้คุยกันละถ้าไม่ได้กลับมาหากันไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ย เขาถ้าบอกได้ ถ้าบอกกับคุณถ้าบอกอะไรกับคุณได้เขาอยากจะพูดอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ Page of Swords Three of Wands Three of Pentacles เขายัง สนใจเขายังอยากรู้ความเป็นไปของคุณอยู่นะหรือบางคนเขายังติดตามยังแอบส่องยังแอบมองชีวิตของคุณอยู่คือก็ยังมีความเป็นห่วงคุณอยู่แล้วเขาอยากจะเห็นคุณก้าวเดินต่อไปนะคะ move on เดินต่อไปข้างหน้าก้าวต่อไปข้างหน้าหรือแบบเติบโตมีชีวิตที่ดีมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นหรือได้มีการ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอาจจะเริ่มต้นกับคนใหม่ อะไรแบบนี้อยากให้คุณแบบว่า เปิดใจนะ มองไปข้างหน้ามองไปอนาคตคืออย่าย้ำอยู่ที่เดิมอย่าอยู่ที่เก่า เพราะเหมือนตัวเขาเองก็ move on ไปแล้วอะนะคะ แต่เรารู้สึกว่าเขาเองอะยังมีความแบบห่วงใย คือเห็นจากหลายๆไพ่ที่เปิดออกมาแล้วอะนะคะจนถึงตอนเนี้ยเราก็ยังรู้สึกว่าเขาก็ยังสนใจยังใส่ใจคุณอยู่นะเพียงแต่ว่า โอเคมันอาจจะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเป็นไปไม่ได้แล้วมันอาจจะถึงทางตันแล้วด้วย อะไรก็แล้วแต่เหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณกับเขาอาจจะเข้ากันไม่ได้จริงๆ อาจจะไปด้วยกันไม่ได้จริงๆ หรืออาจจะเพราะแบบเขาไปเจอคนที่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่าไป แต่ว่าความรู้สึก ดีๆยังมีอยู่นะยังเป็นห่วงเป็นใยอยู่ แล้วก็อยากจะเห็นคุณแบบก้าวต่อไป เดินต่อไปข้างหน้า move on โอเค แต่ว่ามีอย่างหนึ่งว่าในวันหนึ่ง ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ย เขาก็อยากจะให้คุณกับเขาเนี่ยสามารถพูดคุยกันได้ พูดคุยกันได้แบบสบายใจอะถ้าเป็นไปได้นะ แต่ถ้าคุณบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่ต้องมาคุยกันอีกแล้ว อันนั้นก็เรื่องของคุณเหมือนกัน คุณก็มีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจเหมือนกัน เพียงแต่ว่าในมุมของเขาอ่ะ เขามองว่าเขาไม่มีอะไรนะ เขาโอเค ถ้าวันหนึ่งได้เจอหรือมีโอกาสได้คุย เขาก็คุยได้ ในฐานะคนที่แบบเคยรู้จักกัน เคยรู้สึกดีๆต่อกันอะไรอย่างเงี้ย โอเค ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ